Don't rush, it's a little crush. Don't need to worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับรายการนกขมิ้น on tour กันอีกแล้ว เรายังอยู่กันที่ภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ จะพาเพื่อนๆไปสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติท่ามกลางหุบเขาครับ จุดนี้ได้รับการบันทึกไว้ว่ามีปริมาณโอโซนมากที่สุดของประเทศไทยเราครับ หลายท่านคงจะนึกออกแล้วนะครับ ว่าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหน และที่นั่นก็คือ บ้านคีรีวง อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ การเดินทางมาที่นี่สะดวกสบายมากๆเลยครับเพื่อนๆ ห่างจากในเมืองไม่กี่กิโลเราก็ถึงแล้ว ระหว่างทางเราก็จะได้สัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติท่ามกลางหุบเขา และความเป็นอยู่อาศัยของชุมชนที่เรียบง่าย อยู่กับธรรมชาติได้อย่างลงตัวทีเดียวเลยครับ เส้นทางนี้ถือว่าเป็นเส้นทางที่โปรดปรานมากๆนะครับ ของคาราวานมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่หรือรุ่นคลาสสิกชอบมากๆเลยนะครับ เส้นทางนี้ จุดเด่นของที่นี่นอกจากชมวิวหมู่บ้านคีรีวงแล้ว ก็ยังมีโฮมสเตย์และร้านกาแฟอร่อยๆเก๋ๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับ พูดถึงเรื่องร้านกาแฟแล้ว เดี๋ยวขอแวะที่นี่ก่อนนะครับเพื่อนๆ เติมพลังนิดนึงก่อนเดินทางต่อ เพราะว่าไม่ไกลแล้วครับ อีก 4-5 กิโลก็ถึงแล้ว จุดที่ผมจะแวะเขาเรียกว่าเดอะคีรีวงศ์วัลเล่ครับ ตรงนี้จะประกอบด้วย 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือโซนบ้านพัก โซนร้านอาหาร และก็โซนคาเฟ่เก๋ๆครับ ถือเป็นจุดพักรถระหว่างทางที่น่าสนใจมากทีเดียวครับ ยิ่งเดินเข้ามาชมบรรยากาศด้านในแล้วก็ โอ้โห สวยงามทีเดียว เดี๋ยวเราสั่งกาแฟแล้วไปเดินชมวิวกันครับเพื่อนๆ ว่ามีมุมไหนที่สวยๆบ้าง จุดนี้เหมาะมากเลยนะครับเพื่อนๆ กับคนที่ชอบแนวคลาสสิก แนวร้านกาแฟเก๋ๆ และมีหลายมุมนะครับที่ถ่ายรูปออกมาแล้วสวยงามมากเลย จุดรับประทานอาหารก็เหมือนกับเรานั่งทานอาหารอยู่ในป่าและหุบเขาเลยนะครับ เราใช้เวลาอยู่ตรงนี้ได้ไม่นานเท่าไหร่ครับ เราต้องเดินทางต่อ เดี๋ยวมันจะค่ำแล้วครับเพื่อนๆ ยิ่งเราเดินทางมาใกล้หมู่บ้านคีรีวงมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็ยิ่งสัมผัสและรับรู้ได้ถึงความเป็นธรรมชาตินะครับ เดินทางลัดเลาะมาตามป่า ผ่านกี่โค้งไม่รู้ต่อกี่โค้ง แต่ไม่รู้สึกเหนื่อยเลยครับเพื่อนๆ เพราะในใจเราจดจ่ออยู่กับธรรมชาติ และการตื่นเต้นครับที่จะได้เจอหมู่บ้านคีรีวง แม้ว่าผมจะมีโอกาสมาที่นี่หลายครั้งแล้ว แต่ทุกครั้งที่ได้มาก็ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิมครับ เพราะอากาศที่นี่ค่อนข้างจะแปรปรวนครับ บางวันฝนตก บางวันแดดออก บางวันน้ำมาก บางวันน้ำน้อยครับ ต้องมาลุ้นกันครับว่าวันนี้เราจะเจอแบบไหน ถึงแล้วครับเพื่อนๆ หมู่บ้านคีรีวง โชคดีจริงๆครับ ถือว่านักท่องเที่ยววันนี้มีน้อยมาก ถ้าเป็นช่วงปกติสะพานจุดนี้แทบจะไม่มีโอกาสได้มาถ่ายรูปเลยครับเพื่อนๆ แต่วันนี้เราสามารถถ่ายรูปวิวบนสะพานได้อย่างสวยงามครับ หมู่บ้านคีรีวงเป็นหมู่บ้านเล็กๆในจังหวัดนครศรีธรรมราช นับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สะท้อนถึงสายใยการอยู่ร่วมกันระหว่างชุมชนและธรรมชาติได้อย่างกลมกลืนทีเดียวเลยครับ หมู่บ้านคีรีวงเป็นชุมชนเก่าแก่ที่อพยพไปอาศัยอยู่เชิงเขาหลวง เดิมชุมชนนี้มีชื่อว่าบ้านขุนน้ำ เพราะตั้งอยู่ใกล้แหล่งต้นน้ำของยอดเขาหลวง ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นบ้านคีรีวง ซึ่งหมายถึงหมู่บ้านที่อยู่ท่ามกลางและล้อมรอบด้วยหุบเขาภูเขาครับ ที่นี่ได้กลายเป็นชุมชนต้นแบบในการจัดการธุรกิจท่องเที่ยวเชิงนิเวศ จนได้รับรางวัลยอดเยี่ยมอุตสาหกรรมท่องเที่ยว Thailand Tourism Award 2541 กิจกรรมที่ห้ามพลาดถ้ามาถึงหมู่บ้านคีรีวง การเล่นน้ำในลำธารที่ใสและก็เย็นฉ่ำ นอนโฮมสเตย์ของชาวบ้านแบบใกล้ชิดธรรมชาติ ปั่นจักรยานรอบหมู่บ้านชิลๆ เที่ยวชมสวนผลไม้ อาทิเช่นสวนจำปาดะ มังคุด เงาะ ลองกอง และสวนทุเรียนครับ นอกจากนี้ยังสามารถแวะจุดช้อปปิ้งสินค้าพื้นเมืองน่ารักน่ารักทั้งเครื่องประดับ ผ้าบาติก หรือเป็นพวกสมุนไพรบำรุงผิว ซึ่งเป็นสินค้าจากภูมิปัญญาชาวบ้านในหมู่บ้านคีรีวงที่น่าสนับสนุนครับ ไหนๆก็มาถึงกันแล้ว มาเลยครับเพื่อนๆ ลงน้ำเย็นๆฉ่ำๆ ต้องแบบนี้สิครับ ถึงเรียกว่าเรามาถึงหมู่บ้านคีรีวงกันแล้ว นั่งอยู่บนโขดหิน เท้าแช่น้ำเย็นฉ่ำ ฟังเสียงน้ำไหล แบบนี้สิครับ ถึงเรียกว่ามาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติอย่างแท้จริง นอกจากไฮไลท์จุดชมวิวสะพานบ้านคีรีวงแล้ว ที่นี่ยังสามารถเชื่อมโยงไปได้อีกหลายเส้นทางครับ เช่น หนานหินท่าหา สะพานแขวนท่าหา ตลาดบ้านคีรีวง ถ้ำน้ำวัง และน้ำตกวังไม้ปัก ถ้าจะมาให้ครบและสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติอย่างเต็มที่ต้องมาพักแรมที่นี่นะครับ จะ1คืนหรือ2คืนก็ได้ตามที่สะดวกกันเลย อ๋อ ลืมบอกเพื่อนๆไปครับ อีกจุดเด่นจุดหนึ่งที่สำคัญของการมาที่นี่ นั่นก็คือมาชมหินสวยงามจากธรรมชาติครับ หินหลากสีสัน หลากขนาด ซึ่งเกิดจากการกระทำของธรรมชาติ สวยงามตระการตาเลยครับ กว่าจะได้สีสันสวยงามรูปทรงแปลกตาแบบนี้ ไม่รู้ผ่านมากี่ร้อยกี่พันปีแล้วครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วครับเพื่อนๆ ที่เราต้องเดินทางกลับที่พักกันแล้ว สำหรับคลิปนี้ทางรายการนกขมิ้น on tour ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ คลิปต่อไปเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหน โปรดติดตามรับชมได้ในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ